ประเด็นเศรษฐกิจที่น่าสนใจครับ หลังวันนี้มีการปรับขึ้นราคาก๊าซ NGV มีเสียงสะท้อนจากคนขับแท็กซี่ครับว่ายิ่งเป็นการเพิ่มต้นทุนให้สูงขึ้น พร้อมเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาศึกษาต้นทุนของแท็กซี่อย่างจริงจัง และขอให้มีการกำหนดอัตราขึ้นค่าแท็กซี่ให้เป็นระบบ ติดตามจากรายงานของคุณรัตยาเรืองขจรครับ
ปรีชาอันทชัย คนขับแท็กซี่ย่านรามอินทรา เปิดท้ายรถที่มีถัง NGV ที่เพิ่งเติมก๊าซเต็มถัง รอเข้ากะรับผู้โดยสารในวันแรกหลังราคา NGV ปรับขึ้น ปรีชาบอกว่าปกติเติมก๊าซวันละ 2-3 ครั้ง ทำให้วันนี้ต้นทุนเพิ่มอีก 30-40 บาท ส่งผลรายได้ต่อวันลดลง จากเดิมมีกำไรหลังหักต้นทุนทั้งค่าเช่ารถ ค่าก๊าซ ก็เหลือเงินเพียงวันละ 400 บาท แทบไม่พอเลี้ยงครอบครัว และแม้รัฐเพิ่งจะช่วยปรับอัตราค่ามิเตอร์ แต่เมื่อราคาก๊าซสูงขึ้นก็ทำให้รายได้ไม่เพิ่ม
พอปรับขึ้นมาให้ผมปุ๊บใช่ไหม แล้วอีก ก๊าซขึ้นมาตามอะฮะ ถ้าปรับแล้วก๊าซหยุด อันนั้นก็ยังพอสู้ได้ใช่ไหมปรับแล้วเขาอยู่ได้ไหมแท็กซี่ แล้วค่าก๊าซโดยเพิ่มขึ้นเขาอยู่ได้ไหม ค่าครองชีพมันก็ขึ้น แล้วก็เข้าบ้านปุ๊บลูกเมียผมอยากกินอะไรอ่ะ
ไม่ต่างจากเจนกลิ่มใจที่ยึดอาชีพขับแท็กซี่มานานกว่า 30 ปี วอนรัฐช่วยพยุงราคาก๊าซ NGV เพราะเป็นที่พึ่งของประชาชนส่วนใหญ่ที่ใช้รถสาธารณะ ให้เป็นราคาที่เหมาะสมกับทั้งผู้โดยสารและคนขับแท็กซี่
ก๊าซเนี่ยให้พยุงไว้ให้เลี้ยงแท็กซี่เฉพาะแท็กซี่เนี่ยอยากให้พยุงไว้หน่อยว่ามีรายได้ขึ้นมาแค่นี้แล้วนะให้ก๊าซพยุงอยู่ตัวเป็นบัตรส่วนลดอะไรคงเดิมเงี้ยไม่อยากให้ขึ้นตามขึ้นมาด้วยนะ
ตัวแทนกลุ่มแท็กซี่สุวรรณภูมิระบุ การขึ้นราคาก๊าซเป็นการซ้ำเติมปัญหาต้นทุน ทั้งราคาค่าโดยสารที่ยังไม่สะท้อนต้นทุนแท้จริง ในช่วง 18 ปีที่ผ่านมาแท็กซี่ได้ปรับค่าโดยสารรวมเพียง 1 บาท 50 สตางค์เท่านั้น ซึ่งแนวโน้มอนาคตรัฐอาจขยับราคาสูงขึ้นอีกเป็น 15-16 บาทต่อกิโลกรัม วอนพิจารณาค่าแท็กซี่ให้ปรับขึ้นในอัตราที่สะท้อนต้นทุนมากกว่านี้
อัตราค่าโดยสารเนี่ยมันยังไม่สะท้อนต้นทุนของเดิมเนี่ยแล้วของใหม่เนี่ยก็ตามหลังขึ้นมาอีกแล้ว แล้วในอนาคตเดือนหน้าเดือนถัดไปก็จะตามหลังขึ้นมาอีก ฉะนั้นมันต้องมานั่งทำเวิร์กช็อปกันใหม่แล้วว่าอัตราค่าโดยสารที่จะเป็นธรรมจริงๆเนี่ยควรจะอยู่ตรงไหน
ตั้งแต่ต้นปีเกิดปัญหาของคนขับแท็กซี่และผู้โดยสารหลายครั้ง โดยเฉพาะที่สนามบินสุวรรณภูมิ ที่มีข้อเรียกร้องขอปรับราคาขึ้นโดยเฉพาะ อ้างต้องแบกสัมภาระเพิ่มทำต้นทุนสูงขึ้น ขณะที่มุมมองของผู้โดยสารเรียกร้องให้แท็กซี่บริการให้มีคุณภาพหากจะปรับราคาขึ้นอีก ซึ่งผลกระทบต้นทุน NGV ที่สูงขึ้น เป็นอีกหนึ่งเสียงสะท้อนถึงรัฐ ให้มีมาตรการช่วยเหลือเรื่องราคาค่าโดยสารและต้นทุนให้เหมาะสมและให้ทุกฝ่ายอยู่ได้ เพราะก๊าซ NGV เป็นพลังงานหลักของระบบขนส่งมวลชน ที่คาดหวังให้มีราคาต่ำสุด เพื่อช่วยลดค่าครองชีพของประชาชน ตติยา นคจร สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน